สวัสดีทุกคนนะคะก็วันนี้เข้าสู่ vlog ที่ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขจำไม่ได้ไม่ถ่ายนะ วันนี้นะคะภารกิจของเราคือมาตามหาของขวัญให้น้องจอมขวัญนะคะ ที่จะบรรลุธรรม
น่ารัก
สวยอะคลอสเหรอ
ใช่ของปลอม
นั่นแหละค่ะก็
ไอคอนไหม
ลากคุณมาสยามเพื่อมาไอคอนอีกเหรอ อ๋อซื้อร้าน ก็คือนะคะ เราจะมาหาของขวัญให้น้องจอมขวัญนะคะ ที่จะ เกิดในวันพรุ่งนี้
ไหนว่าตรงนี้
เกิดอายุ0 ขวบด้วย ต้องขวัญใส่เขาอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่มันชอบนะ
งงอ่ะ แต่มันลด 15% นะ ถ่ายไปให้เพื่อนดูดิ2,400ลด 15% อ๋อ เกินงบ ดูอย่างอื่นแม่ จอมขวัญน่าจะชอบนะแบบเนี้ย ซื้อถุงเท้าไหมซื้อเซ็ต พอแล้วน่ะ ให้มันแค่นี้พอ
ใช่เหรอ
ซื้อไป5 เซตเลยอ่ะเพราะมันถูก
โอ้โห ใส่ไป
ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราโอ้ อันนี้เครื่องทำกาแฟเหรอ
อะไรพังหรือเปล่า
ดอกข้ามถนนละมั้ง ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะข้ามไปสยามเซ็นเนาะเดี๋ยวเราไปดูพวกจิวเวลรี่นะคะแพนโดล่า มีสยามเซ็นเหรอ ไม่ใช่พารากอนเหรอ
ไม่ไปดูเป็นไม่ต้องแพนโดราก็ได้
ดูอะไรอ่ะ
ไปดูเป็นพวกร้านเครื่องประดับแบบต่างหูสร้อยคอเล็ก
แวะแวะโอเคแวะแวะเดี๋ยวจะไปดูสยามเซ็นกัน นะคะ Pomelo จอมขวัญต้องได้สักเส้นแหละ เห็นแล้วอยากอยู่ห้องแอร์ อะ ไปไหน เอาอีดอกเขาเฉยเลย <laughs> คืออะไรอ่ะแม่งงอ่ะ
ๆ
อันนี้สวยนะ มันมี detail ตรงนี้ มันทำมาเพื่อเป็นหมอนปะไม่ได้เป็นกระเป๋า เมโยมากเลยอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวเราจะโชว์การสวมรองเท้า มึงเข้าใจคำว่า ลูกแม่เลี้ยงในซินโดเรลล่าปะ มึงเข้าใจคำว่าตีนกระเทยตีนเลยกระเทยสวมปะ ผู้ผลิตทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาช็อปไทยแล้วก็ ทำไซส์ใหญ่เผื่อด้วย เอานำเข้าให้หมด เจ็บใจซื้อได้แต่กระเป๋าโอ้ยถ้าต้องขวัญใส่มันต้องแซ่บแน่ๆตอนนี้มาอยู่ที่ Aland นะคะทุกคน เราจะได้อะไรให้จอมขวัญ ไม่รู้ มึงได้แล้วเนี่ย เอาดีๆ
ตัวเดียวถ้าเจ๋ว
ก็ตัวเดียว มึงก็ซื้อให้มันตัวเดียวพอ
แต่ว่ามันมีแค่ไซส์ M
นี่ไง
ไม่อันนี้น่ารักกว่า เป็นไซส์อะไรดี
XL ค่ะ
มันทำไซส์ L ใหญ่สุด
อุ้ยตายแล้วแม่
อ๋อ
แต่นึกถึงอีจอมขวัญจริง
จริง
ไม่ใช่ว่ามันมีแล้วหรอวะ
ไม่มันมีแบบเนี้ยอยู่
ประดับตัดเท้าไหมล่ะ 1,500เอง ได้เส้นเดียว ลดปะอินิกเหมาหมดนะ เหมาหมดนะ อันนี้ลดไหมอันนี้คืออะไร
ยังราคาเดิม
อันนี้คือต่างหูเหรอ
จีปะที่ใส่สร้อย
อันนี้ต่างหู 700อุ้ยกูชอบอ่ะแม่งไฮโซมากอ่ะ
สวยเนาะ เฮ้ย
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือของต่างหู
มึง
โย
นี่ไงจอมขวัญ JK
อ๋อนี่เหรอ
เออ อ๋อแต่อันนี้เลือกได้ใช่ไหมคะ เอาปะ
คือเป็นอ๋อคู่ละ795
ใช่
ถ้าเป็นต่างหูคู่ละ795แล้วก็อักษรตัวละ295ค่ะ อักษรขายแยก
อ๋อ
อ๋อ ก็ได้พอดีนี่ซื้อกระเป๋าให้หน่อย จะวันเกิดแล้ว ไม่ใช่หรอ นี่จบที่ร้าน Swan นะคะ ตอนนี้เราเพื่อนๆเลือกกันว่า จะให้ตัวไหนจอมขวัญ นี่นะคะก็สรุปก็ได้ตัวอันแรกแล้วก็พี่เขามีบริการเช็ดให้ด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะได้มาแล้วนะคะ Swan ไทยแลนด์นะคะ อุ้ยพี่เซนเตอร์ยาย่าปะเนี่ย คุณยาย่าปะเนี่ย
ย่านนี้
ยาย่าปะเนี่ย คนเดียวกันปะเนี่ย โอ้ยไปไหนอะมึง
ไม่อยากเป็นยาย่า
จะเป็นไร
ไม่อยากเป็นใครเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่สลิม
จะเป็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้มากินดารุมานะคะ อะไรคะ
สภาพ
ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะเดี๋ยวไปนั่งเมามอยกันนะคะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ ทุกคนมองเห็นไหม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะสำหรับการ Vlog ภารกิจหาของขวัญให้เพื่อนนะคะก็เป็น Vlog เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ หายไปกับการทำ YouTube ประมาณ2เดือนจริงๆคลิปเบื้องหลังพูดได้ไหมพี่จี้จริงๆมันมีทริปเขาใหญ่ที่เราไปตามนางงามด้วยนะคะแต่เราเนี่ย ไม่ว่างที่จะตัดเลยไม่มีเวลาจริงๆคือเราทั้งเรียนด้วยใช่เปล่าแล้วก็ทำงานด้วยจะเล่าให้ฟัง เราทั้งเรียนด้วยทำงานด้วยอะแล้วแบบเหนื่อยอะแล้วเราไม่ได้ทำงานเดียวเว้ยเรารับงานเยอะมากงานเล็กงานน้อยงานประจำงานเสริมซึ่งพูดในพี่จี้เนี่ยตอนแรกเราแค่ไปฝึกงานไปๆมาๆ เราอะขอว่า เราว่าเราก็โอเคนะเราขอเป็นเงินเดือนเลยได้ไหมเราทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปทำมารู้สึกว่า มันไม่ใช่เรา คือทุกคนนึกออกไหมทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราคือครูเจนจี้พี่แบล็ค น้องโดมเพชรทั้งหมดทั้งทุกคนในบริษัทอะ happy สำหรับเรามากคือเรา happy มากไม่มีอะไรแย่เลยนะทุกคนเป็น ถ้าใครได้มีโอกาสไปทำงานถ้าใครได้มีโอกาสไปทำงานหรือไปฝึกงานที่นี่อะเมโยเชียร์เลยนะเชียร์จริงๆและสวัสดิการความเป็นครอบครัวทุกอย่างเฮ้ย happy จริงๆ happy มากๆแต่กลายเป็นว่าเราไม่ happy ตรงที่เรารู้สึกว่า เราเนี่ย เรากับเนื้องานของนางงามเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้เราไม่สามารถจะคิด content เกี่ยวกับนางงามได้เลยแบบเราตันอะเราคิดเราเครียดเราหาไม่เจอเราอะไรแต่ถ้าตัดต่อวิดีโออะแค่ใส่ footage ใส่อะไรอะอันเนี้ยยังพอได้อยู่เข้าใจใช่ไหมเรายังพอแบบว่าโอเค keyword ตรงนี้ครูเจนสัมภาษณ์แล้วแบบว่าพูดถึงท่อนนี้เรายังถามพี่แบ๊กถามครูเจนได้ว่าโอเคนางงามคนนี้คือใครคนใครคือเราอะดูนางงามแต่เรา ไม่ได้ดู 100% คือเราดูแบบดูผิวเผินอะทุกคนดูเชียร์ปกติแต่เราไม่ใช่คนที่แบบตามแบบ 100% แล้วเราอะเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราพอเราเอาตรงเนี้ยมาทำงานแล้วเราไม่ happy คือเราสามารถคุมไลฟ์สดเราสามารถอัดภาพถ่ายงานอัดวิดีโอแต่เราทำได้นะแต่เรื่องความเป็น content อะไรเงี้ยพอไปทำเรารู้สึกว่าเราไม่ happy เรารู้สึกว่าเราไปทำแล้วเราไม่ happy เพราะความเป็นเนื้องานของมันแต่สภาพแวดล้อมอื่นเราโอเคเราก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เราก็เลยเลิกทำเราอะดีลกับทางพี่แบ็คไปว่าเราขอเซ็นตัดต่อวิดีโออย่างเดียวได้ไหมแล้วก็เงินเดือนก็ลดหลั่นกันไปอะไรแบบนี้ยังไม่รวมกับงานกระติบกระจ้อยลูกฉันสะบัดกล้องถึงเมื่อไหร่ล่าสุดเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเราไปทำ Axie นะเราไปเล่น Axie เลยนะเล่น Axie หาในทุนเสร็จสรรพรู้สึกว่าการเล่นเกมอยู่บ้านแล้วก็ได้เงินมันก็ชิลก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่ตัวเอง แกคือ เราไม่ได้ซีเรียสกับการที่เล่นเกมเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอะเรารู้สึกว่าตัว Axie เนี่ยเหมือนเป็นแค่งานอดิเรกที่ได้เงินขำๆเราแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเราไม่ได้จริงจังว่าเราต้องเอาเงินตรงเนี้ยมาใช้ในชีวิตมาหมุนมาอะไรไม่ได้เงินเป็นแบบค่าขนมค่าอะไรไป แต่ที่มันทำต่อไปไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าตัวเกมคือบางทีอยู่ๆจะแพ้ก็แพ้รัวๆแพ้แบบ แพ้ได้ไงอะทำไมอีนั่นอยู่ๆไพ่ก็ combo set แบบฆ่าฉันตายเลยทั้งที่มันไม่ควรจะแบบอย่างนั้นแบบการสุ่มการ์ดของเกมที่โผล่ขึ้นมาอะไรขึ้นมาจาก rank แบบที่ไต่ขึ้นมาแล้วร่วง แล้วก่อนที่จะออกอะ 2-3 วันนั้นคือ rank แม่งวนอยู่ที่แบบ ไม่ถึงอะไม่ถึงที่ต้องที่ผ่านเกณฑ์ที่ควรและแม่งหัวร้อนมากอะแล้วแบบ เล่นแม่งไม่ชนะสักทีก็เลยโอเคมันไม่ใช่ทางของเราแต่ประเด็นคือนายทุนเราพี่เขาน่ารักมากพี่อาร์ต น่ารักมากพี่เขาเข้าใจเราพี่เขาเห็นว่าเราก็พยายามเต็มที่แล้วแล้วเราเป็นมือใหม่ด้วยเล่นได้ขนาดนี้พี่เขาก็รู้สึกว่าเราพยายามเต็มที่แล้วแหละเขาเข้าใจที่เราจะออก เราก็แบบ คือช่วงนั้นแม่งทำหลายอย่างมากทั้งตี Axie ทั้งตัดต่องานออกงานแล้วงานประจำที่ทำอยู่ก็ยังทำมัน 3-4 งานซ้อนกันและเรียนก็ยังเรียนโปรเจกต์ก็ยังเยอะทุกอย่างคือ ตุ้มทำให้เราหายไปจากวงการ YouTube หายจากการทำคอนเทนต์ไปเลย2เดือน แม่งเหนื่อยมากทุกคนแม่งเหนื่อยแบบหูเหนื่อยอะ ยอมรับเลยว่ากลับมาเหลือแค่งานเดียวงานประจำตัวเอง แล้วบวกกับปิดเทอมพอดีเหมือนเป็นการ restart แล้วก็เลยคิดว่าเราจะกลับมาทำคอนเทนต์ YouTube แบบจริงจังแล้วเราก็จะทำงานประจำอย่างเดียวแล้วก็ทำคอนเทนต์ YouTube แล้วเปิดเทอมก็เรียนแล้วจะทำแค่นี้นี่คือเหตุผลที่เราหายไป2เดือนเพราะลำพังแค่เรียนอะแก ก็หนักแล้วแกเข้าใจปะนักศึกษา เราเชื่อว่าในประเทศไทยแม่งมีเยอะนะแบบเราอะนักศึกษาที่ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะแล้วทำงานหนักเท่าเราอะ แต่เราบอกเลยว่าเราไม่ใช่ superwoman ขนาดนั้นทำไม่ได้ ทำไม่ได้ขอลา <laughs> ทำไม่ได้จริงๆ ก็เลยกลับมา restart ตัวเองใหม่นั่นแหละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นการเม้าท์มอยแล้วกันเนาะการเม้าท์มอยในการกลับมาทำซึ่งเมโยเนี่ยค่อนข้างที่จะวางไว้แล้วเมโยจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างจะปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะก็รอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ vlog เล็กๆน้อยๆมาเม้าท์มอยกันไปเดินเล่นกันอะไรอย่างงี้นะคะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอยากให้ทำอะไรก็เม้นต์มานะคะถ้ามันไม่เกินตัวไม่เกินเงินที่มีแล้วก็ ไม่ผิดกฎหมาย <laughs> ไม่ผิดอะไรที่มันไม่อะไรไม่ควรทำก็ไม่ทำนึกออกไหมเราไม่ได้แปลกที่จะทำทุกคอนเทนต์เนาะ ก็โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณที่ยังไม่ unsubscribe นะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่อนาคตจะมาติดตามเมโยเมโยจะไม่ทำให้ผิดหวังในคอนเทนต์ของเมโยนะคะก็ สวัสดีค่ะ